เอกชมพู่อารยาที่แฟนๆละครถามกันเข้ามาเพียบ ถึงงานละครเรื่องทรายสีเพลิงว่าถ่ายทำไปถึงไหนแล้ว วันนี้แหวนเลยมีความคืบหน้ามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
พักการถ่ายทำไป สอง เดือนเต็มๆ กลับมาอีกครั้งทรายสีเพลิงในเวอร์ชั่นของผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนา ก็ขอเดินหน้าลุยถ่ายทำกันอย่างเต็มที่ เปิดซีนแรกรับต้นปีก็เป็นฉากที่ตัวละครเอกของเรื่องทั้ง สี่ คน ไม่ว่าจะเป็นชมพู่อารยา อาเล็กซ์ธีรเดช ชาคริตแย้มนามและมิวนิษฐา ได้ร่วมซีนปะทะอารมณ์กันพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งแรก รุ่นใหญ่อย่างสาวชมกับพี่ชาคริตงานนี้กล้วยกล้วยแต่งานหนักดันไปตกอยู่ที่สาวน้อยมิวนิษฐาที่ดูจะเกรงฝีมือของพี่ๆแต่ละคนจนป้าแจ๋วต้อง train ให้เป็นพิเศษ ในขณะที่หนุ่มคริสก็เก้ๆกังๆเล็กน้อย ออกตัวว่าขอไปรื้อบทมาอ่านใหม่ดีกว่าแหมสงสัยจะหยุดกองไปนานเกินไปจริงๆนะคะเนี่ย
โอ้มิวกลัวทุกคนเลยค่ะ <laughs> มิวเกรงหมดเลยอ่ะ อืม
ถ้ามิวกลัวพวกเราขอแนะนำให้รู้จักกับพี่ตั๊กมยุรา ต่อแบบว่า
ตาโตมาก
ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นเป็นซีนอารมณ์เข้มข้นอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นเรียกว่ามันเป็นจุดที่ เอ่อเรียกว่าอะไรอะแผนการของทรายในการที่จะแบบว่า ดึงความสนใจของ ผู้ชายคนนี้ที่กำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ให้แบบว่าเหมือนใช้แบบผู้ชายของตัวเองมาเป็นเครื่องมือ
ซับซ้อน
ในเกมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ่านบทใหม่หมดอีกรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะ <laughs> ตอนนี้กำลังงงมากว่ามันไปยังไง <laughs> มีเอ่อมีปรับโครงสร้างของของเรื่องด้วยอะไรเงี้ยครับไหนๆหยุดแล้วก็ปรับซะอะไรเงี้ยครับผมปีนี้ได้ดูกันชัวร์ครับ น่าจะหลัง สงกรานต์